สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto News สายกาวนะครับผมช่องนี้นะครับก็จะนำเสนอเกี่ยวกับข่าวสารต่างๆนะครับผมเกี่ยวกับ cryptocurrency เนาะแล้วก็จะเป็นการอัปเดตต่างๆด้วยนะครับผมเนาะสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมีข่าวมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะครับผมเนาะก่อนที่เราจะดูก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมผมก็เพิ่งเริ่มทำคลิปพวกนี้มาหรือว่าคลิปข่าวสารต่างๆเรื่องนี้มานะครับผมก็ถ้าผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผมเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะนะครับ โอเคข่าวนี้เลยนะครับผมเนาะใครที่เป็น เอฟ ซี Cardano อยู่แล้วนะครับผมเนาะก็ อยากให้ดูข่าวนี้นะครับผมเนาะก็อาจจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆในการที่ใช้ในการเทรดหรือว่าในการถือ เหรียญตัวนี้อยู่นะครับผมเนาะโอเคครับพาดหัวข่าวเขาก็บอกว่านะครับ Cardano นะครับเตรียมเข้าสู่ยุค เอ ไอ นะครับผมเนาะแล้วก็แล้วก็ได้รับเลือกให้เป็น หุ่นยนต์นะครับผมเพื่อช่วยเป็นต้นแบบนะครับผมเนาะอะไรประมาณนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวเราจะไปดูเนื้อหาข่าวกันเลยนะครับผมเนาะเขาบอกว่าดูเหมือนว่านะครับ Cardano นะครับจะเตรียม เข้าสู่ยุค เอ ไอ อย่างเต็มตัวนะครับผมเนาะและหลังจากที่ได้เป็น รับเลือกนะครับผมให้เป็นบ้านของ Project Grace นะครับเป็นหุ่นยนต์ที่ช่วย ระบบ เอ ไอ นะครับที่ถูกพัฒนาโดย Awakening นะครับผม Health นะครับถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผมเนาะนะครับแล้วก็ ร่วมมือกับบริษัท ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Hanson นะครับผมเนาะ Robot นะครับแล้วก็ Singularity Net นะครับผมก็จะเป็นสองค่ายยักษ์ใหญ่นี้เลยนะครับผมเนาะก็จะเป็นการทำหุ่นยนต์เนาะเพื่อเขาเรียกว่าอะไรเพื่อ สร้างความบันเทิงแล้วก็ระบบ สร้างความบันเทิงแล้วก็ดูแลสุขภาพให้ผู้สูงอายุอะไรประมาณนี้หรือว่าเด็กนะครับผมเนาะก็จะเป็นหุ่นยนต์ประมาณนี้เลยนะครับก็สามารถพูดได้อะไรได้นะครับผมเนาะก็จะเป็นสองค่ายยักษ์ใหญ่ตัวนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นรูปคร่าวๆนะครับผมเนาะสำหรับหุ่นยนต์ที่เขาได้สร้างขึ้นมานะครับผมเนาะซึ่ง Cardano นะครับก็ จะ ไป ร่วมอยู่ในนี้ด้วยเนาะจะเป็นการ เข้าสู่ระบบไปทำอะไรสักอย่างเนาะเดี๋ยวก็มาดูในเนื้อข่าวกันเนาะนะครับผมอันนี้ผมก็ ใหม่เหมือนกันนะครับผมนี้นะ <laughs> นะครับแล้วก็ก็บอกว่า Grace นะครับได้รับการออกแบบให้มีปฏิสัมพันธ์กับผู้สูงอายุเนาะแล้วก็ผู้ป่วยคนอื่นๆนะครับที่ต้องแยก ตัวเองออกจากสังคมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเนื่องจาก เนื่องมาจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หรือด้วยเหตุผลอื่นๆก็ตามนะครับผมเนาะโดยที่นะครับโดยเธอนะครับหรือว่าหุ่นยนต์เนี่ยเขาก็จะทำหน้าที่เปรียบเสมือนเจ้าหน้าที่นะครับสาธารณสุขคนหนึ่งนะครับผมเนาะซึ่งพูดภาษาอังกฤษได้ภาษาเกาหลีได้แล้วก็ วัดค่าอุณหภูมิได้นะครับผมแล้วก็วัด ต่างๆได้ของผู้ป่วยเนาะแล้วก็ สามารถจับความร้อนของ ผู้ป่วยได้นะครับหรือว่าผู้สูงอายุได้นะครับผมนอกจากนั้นนะครับผมหุ่นยนต์ตัวนี้หรือว่าเธอตัวนี้นะครับก็ยังสามารถวัดค่าการตอบสนองของผู้คนและสะท้อนอารมณ์ของพวกเขาได้นะครับผมซึ่ง ไม่เพียงแต่ช่วยให้เธอวินิจฉัยผู้ป่วยเท่านั้นนะครับผมเนาะแต่ก็ยังสามารถตอบสนอง ให้เห็นอกเห็นใจผู้ป่วยได้นะ เหมือนกับว่าเขาทำมาเพื่อแบบ เหมือนกับให้เป็นให้มีหัวใจเนาะมีชีวิตจิตใจเหมือนคนจริงๆนะครับเพื่อตอบสนองเกี่ยวกับสภาพอารมณ์จิตใจของ ผู้สูงอายุหรือว่าคนคนนั้นนะที่เข้ามารักษาอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะนะครับต่อไปเลยนะครับผมการย้ายโปรเจกต์นะครับจะ ไปทำงานบนบล็อกเชนของ Cardano นะครับผมซึ่งอันนี้ก็มี Cardano มาช่วยปรับปรุงนะครับผมประสิทธิภาพในการทำงานของ Grace นะครับผมทำได้อย่างราบรื่นมากขึ้นนะครับผมอะไรประมาณนี้นะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องต้นทุนค่าธรรมเนียมที่ต่ำนะครับแล้วก็สามารถคาดการณ์ได้และมีความเสถียรภาพนะครับนอกจากนี้นะครับ Cardano ก็ยังช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องที่ ความสามารถในการปรับขนาดนะครับซึ่งหมายความว่าสมองของ Grace จะสามารถทำงานได้ในระดับสูงสุดและประมวลผล Biodata นะครับได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับผมอะไรประมาณนี้เนาะนะครับนายเบนนะครับผมโกเซอร์เซลนะครับก็อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผมผู้สร้างเทคโนโลยี เอ ไอ นะครับผมสำหรับหุ่นยนต์ Grace และ ซี อี โอ ของ Singularity N Singularity Net นะครับผมกล่าวว่าในขณะนี้นะครับวิกฤตการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับผมยังมีผลกระทบต่อสุขภาพและจิตใจของผู้คนจำนวนมากนะครับผมนี่คือสาเหตุว่า ทำไมนะครับผมการแก้ไข ปัญหาอย่าง Grace นะครับจึงมีความสำคัญและช่วยในการต่อสู้กับความเหงาและช่วยแบ่งเบาภาระของเจ้าหน้าที่ได้นะครับผมเนาะด้วยความสามารถของระดับแนวหน้าของ Cardano นะหรือว่าเหรียญ Cardano นั่นเองนะครับผมก็ เขาก็จะสามารถปรับขนาดให้เข้ากับความท้าทายของระดับโลกได้นะครับผมเขาเขาข่าวเขาก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะนะครับในอนาคตไม่แน่นะครับผมถ้าสมมุติว่าเขาได้ร่วมมือกันจริงๆเนาะซึ่งตอนนี้เขาก็ได้เกริ่นๆมาแล้วนะครับผมเนาะก็ถ้าสมมุติว่าได้ร่วมมือกันจริงๆผมคิดว่าอ่าเหรียญตัวเนี้ยหรือว่าเพื่อนๆที่ถือเหรียญ Cardano อยู่เนี่ยอาอาจจะมีข่าวดีนะครับผมเนาะอันนี้ผมก็ได้แค่เป็นคาดเดานะครับผมเพราะว่าข่าวเขาก็ยังไม่ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาแค่ได้ออกมาเกริ่นไว้เฉยๆนะครับผมเนาะแต่ในอนาคตไม่แน่นะครับถ้าสมมติว่า ได้ร่วมมือกันจริงๆนะครับผมก็จะสามารถเป็นไปตามคาดที่เพื่อนๆคาดได้เลยนะครับผมเนาะอันนี้ก็จะเป็นข่าวที่เอาไว้ประกอบการตัดสินใจสำหรับเพื่อนที่ถือเหรียญตัวนี้อยู่นะครับผมเนาะอย่าเชื่อผมหมดทุกอย่างนะครับผมเนาะก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์ให้ผมได้นะครับผมแล้วก็สามารถกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม